ไปลุย
ไปเลย
นั่นแน่ไปเลย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวแคมปิ้งเนาะวันนี้นะคะช่องเที่ยวทั้งปีของเราวันนี้มาคลิปสั้นอีกแล้วมาชมสถานที่นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วนะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราก่อนเลยนะคะ <laughs> นี่เว้ยเข้ามาถึงก็เจอดอกไม้เลยนะคะ ที่นี่ที่ไหนหนอที่นี่ที่ไหนนะคะที่นี่ที่ Area ยี่สิบห้า นะคะนี่นะคะบรรยากาศนะจะบอกว่าธรรมชาติสุดๆดูดิ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะกับ Area ยี่สิบห้า สมคำล่ำลือจริงๆแล้วใครที่อยากได้แบบว่าบรรยากาศพักผ่อนนะคะสบายๆแบบเงียบๆเลยอ่ะโอ้ยที่นี่ตอบโจทย์ค่ะทุกคน ไป สวยมากแล้วมีจุดถ่ายรูปสวยๆดูดิ ว้าว ตอนนี้เป็นเวลา อ่า สี่โมงสี่โมงเย็นนะคะสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเนาะอากาศดีมากๆถ้าวันนี้เอาเต็นท์มานะนอนได้เลยนะคะ แต่วันนี้นุชมาดูสถานที่กันก่อนเนาะ บรรยากาศแบบ โอ้ พระอาทิตย์ตกดิน ที่นี่เป็นวิวภูเขานะคะเป็นวิวภูเขาเป็นวิวป่า เราจะกางเต็นท์กันในสวนยางนะคะ
Okay.
โอ้โห ตอนทางเข้ามาเราบอกเรานึกภาพไม่ออกนะคะว่ามันจะเป็นแบบ ยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะไป อ่า Area ยี่สิบห้านะคะ โอ้วิวสวยมาก เดี๋ยวนะไปเดินดูอ้อมๆ โอ้มีจุดถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ค่ากางเต็นท์คนละเท่าไหร่ยังไม่ได้สอบถาม ว้าว ตากล้องเรายังไม่มาเลยอ่ะ โอ้ แม่ใครไม่มาถือว่าพลาดมากนะคะ ว้าย บรรยากาศ อึบ มีจุดถ่ายรูปแบบสวยๆอ่ะ แนะนำเลยนะคะที่ Area ยี่สิบห้า พิกัดอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอ้โห เดี๋ยวนุ้ยจะไปถ่ายจากข้างบนให้ดูนะคะทุกคน ขออนุญาตนะครับ ว้าว โอ้ โอ้โห นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบเลย นี่จุดจุดสูงสุดของ Area ยี่สิบห้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแพนให้ดู ที่นี่เป็น น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรภูเขาหินแกรนิตหรือหินอ่อนนี่แหละเนาะหินแบบเนี้ยเยอะมากนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ย เขามีโรงงานด้วย นี่ ดู ข้างล่างตรงนู้นนะคะเขาจะกางเต็นท์กัน ร่มเย็นทั้งวันนะคะร่มเย็นทั้งวันโอ้มีคลองน้ำด้วยนี่นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ ว้าว ไม่เสียแรงที่เข้ามาไกลนะคะทุกคน เข้ามาไกลไหมก็ไกลนิดนึง แต่ว่า คุ้มค่าจริงๆ ชุบไป ลงกันนะคะมีชิงช้าด้วยนะทุกคน มีชิงช้าด้วย โอ้จุดถ่ายรูปเยอะแต่งตัวสวยๆกันมาเลยนะคะ แต่งตัวสวยๆหล่อๆมาถ่ายรูปกันตากล้องเราหาย ตรงนี้เขาเพิ่งทำนะ โอ้ยดู สวยอ่ะ ขอนั่งชิงช้าก่อน โอ้ที่นี่ นุชคิดว่าอากาศคงจะดีทั้งวันนะคะ ลมเย็นสบายสบาย ผิวผิว เดี๋ยว นู่น ป๋าของเรายังเพลิดเพลินกับ ดอกไม้ ธรรมชาติ ทุกคนเห็นไหมคะ มีลานกางเต็นท์สวยๆ เต็นท์หรูหรามากนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็กางได้นะคะ แต่จะร้อนนิดนึง ใครมาก่อนก็จะได้ร่มไม้นะคะ ได้ร่มไม้ก็อยู่กันได้ทั้งวันเลย เจ้าของเขาน่ารักนะคะ ใจดีด้วย แต่จำชื่อไม่ได้แล้ว ชื่อคุณ ชื่อคุณเอ๋กะ คุณอะไร <laughs> ขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันนะคะ แต่เขาน่ารักมากนะ ต้อนรับดีมากเลย มีรถเข้ามาเรื่อยๆ เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะ แนะนำเลยนะคะ Area ยี่สิบห้า เหมาะแก่การพักผ่อนแบบว่าสบายๆ เดินเดิน สวยมากอะป๋า สวยมากเลยบนเนี้ย ขึ้นมาไหม เนี่ยเขาเพิ่งทำเสร็จนะ เดี๋ยวต้นลง อุ้ยต้นเนี้ยสวยเลยดูดิ ไปเขากลับเก็บค่ากางเต็นท์คนละเท่าไหร่จำไม่ได้ เดี๋ยวไปถามเขาใหม่ มาถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยค่ะ เออตรงนี้ดีกว่า อ่ะ เนี่ยแหละ ไปค่ะ อันนี้คือข้อมูล ปะ ข้อมูลเราไม่ต้องชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปถามเจ้าของเขา เขาเรียกว่าคลิปสั้นคั่นเวลานะคะ วันนี้คลิปสั้นคั่นเวลากับเที่ยวทั้งปีของเราเนาะ
Okay.
วันนี้เราไม่ได้มากางเต็นท์นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวเรื่อยๆ ก็เลยแวะมาดูสถานที่ก่อน เพราะเราได้ยินคำล่ำลือว่าสวยมาก แต่มาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ สวยจริงๆนะคะ เงียบดีมากๆเลย จอดรถ เขามีลานจอดรถให้นะคะ รถก็จะ นี่นะคะเพื่อนๆ ว้าว เนี่ยก็จะกางเต็นท์ในใต้สวนยางแบบนี้เนาะ ใต้ต้นยางแบบอากาศเย็น <laughs> ขอโทษนะคะ อากาศเย็นดีอ่ะ เนี่ยมาพักผ่อนจริงๆเลยเห็นไหม เหมาะแก่การพักผ่อนแบบ ครอบครัวเงียบๆนะคะ ใครที่ชอบพักผ่อนแบบเงียบๆสงบๆที่นี่เลยนะคะ แนะนำเลย Area ยี่สิบห้า นี่เต็นท์ยังใหญ่เลย หญ้าเขียวๆ โอ้ย ไม่มาถือว่าพลาดค่ะ เขามีลำธารด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกัน มีแคมป์ไฟด้วยตรงนี้นะ แคมป์ไฟนะ เห็นไหมคะ สวยอ่ะ อ๋อ ที่นี่มีมีริมลำธารด้วย แต่ว่าน้ำไม่ไหล เดี๋ยวนะให้ดู อันนี้ก็ ตรงนี้จะเป็นลำธารนะคะ แต่ว่าน้ำไม่ไหล ก็ได้อยู่ ตรงนี้ก็กางได้นะคะ แต่ว่าจะร้อนนิดนึง เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราไปรอบข้างบนมา นี้ก็รอบข้างล่าง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ไม่อยากกางเต็นท์อะอากาศดี ห้องน้ำไหนห้องน้ำหญิงเหรอ ไปเราไปดูห้องน้ำกันนะคะนึกว่ามีที่ล้างจานให้อย่างดี ขออนุญาตนะคะ โอ้เขามีที่เปลี่ยนรองเท้าด้วยนี่ทุกคน โอ้ห้องน้ำเขาสะอาดอะ
สะอาด
สะอาดมากเลยเนาะโอ้ย
เพิ่งมาครั้งแรกโอเคเลย
ใช่ไหมคะ
น้องเพิ่งมาครั้งแรกปะ
ครั้งแรกหนูได้ยินแต่เขาเขาพูดกันเราก็ไม่เคยว่ารู้ว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ก่อนหน้านี้พี่ก็ไปเขาใหญ่แก่งกระจาน
พี่มาใช่ไหมอ๋อหนูก็ไปแบบนั้น อันนี้มาครั้งแรกปะคะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกมามามาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
ไม่ค่ะเมื่อเช้าใช่ค่ะ
เพิ่งมาวันนี้เอาเมื่อเช้า อืม อันนี้เขาคิดค่ากางเต็นท์คนเท่าไหร่คะ
สองร้อย
ขออนุญาต ขออนุญาตพี่เข้ากล้องด้วยได้ไหมอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> นะ คนละสองร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องเขาน่ารักดีเก่งนะอ่าเป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่
อันนี้ขออนุญาตเลยนะอืม ใช่ใช่เอ่อคุณเอ๋กับคุณอะไรนะ <laughs> จำชื่อเขาไม่ได้
วินวิน
วิน คุณเอ๋กับคุณวินเนาะเออ
น่ารักน่ารัก
น้องเขาน่ารักต้อนรับดีเนาะ
อืม
พอเข้ามาถึงเขาแบบโอ้ยแบบว่าต้อนรับดีอะ
โอเคเราเราเหนื่อยกับงาน
สองร้อยคุ้มเนาะ
เราออกในกรุงเทพ
คือจริง ๆอะถ้าเต็นท์มาก็อยากลงเลยนะวันเนี้ย แต่ว่า
อืม
ไม่ได้เต็นท์มา <laughs> นะ
มันบรรยากาศโอเคแล้วก็ไม่ร้อน
แล้วเรามาพักผ่อนพี่มาแต่เช้าคือกลางวันอากาศดีไหมคะ
ตอนกลางวันจะร้อนนิดหน่อย
แต่ว่าอยู่ใต้สวนยางก็ไม่น่าร้อนเท่าไหร่เนาะในร่มมันมีร่มอ่ะ
ช่วงนี้มันหน้าร้อน ก็มันมันลมมันมันพัดไง
มันมีลมพัดใช่ไหมคะอืม
อ่าลมพัดลมโกรกเลยแหละ
วันนี้มีเมนูขออนุญาตมีเมนูอะไรคะ
เอ๊ะ
ว้ายนี่นี่มาแคมป์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพี่เขาเนาะป้าดนี่มาแคมป์นะนี่มาแอบถ่ายของเขา
มาเค็มมาเค็มมาเค็ม
โอ้ ไม่ธรรมดานะคะ มีปลาแซลมอนด้วย
แม่บ้านมาที่ไหนก็ต้องแบบอ่า
ใช่ไหมอ๋ออันนี้เขาสายสายกับข้าวนะคะแต่ถ้า
เบาๆเบาๆยำยำไม่กินข้าว
อืม
กินยำกินกับผักอะไรอย่างนี้แหละ
ใช่ไหมอืมนั่นน่ะสายแกงถุง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตดูห้องน้ำนะคะ เขาต้องมีรองเท้าเปลี่ยนด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นนะคะ ขออนุญาตห้องน้ำเขาไม่เปลี่ยนนะคะห้องน้ำสะอาดมากพื้นแห้งนะคะ เป็นห้องน้ำที่นะคะ ทุกคนโอ้สะอาด บอกได้เลยว่าห้องน้ำสะอาดมากค่ะ คุ้มแล้ว Area ยี่สิบห้านะคะไปขอบคุณพี่สาวนะคะ <laughs> ยินดีได้รู้จักนะคะ ขอบคุณค่ะ เนาะ <laughs> ไหม
มาคืนคืนนี้คืนแรกครับพอดีเมื่อวานเมื่อวานกางเต็นท์ใช่ครับ
คืนนี้คืนแรกมาแต่ตอนเช้าใช่ไหมคะ ร้อนไหมคะกลางวัน
กลางวันไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ไม่ร้อนเลยครับ
มันก็คือจะอากาศสบายๆเนาะเพราะมันมีร่มไม้ด้วยใช่ไหมน่าน่ามาสมคำล่ำลือค่ะ
ใช่
สมคำล่ำลือเพราะว่าเราได้ยินเขาพูดบ่อยๆเราก็อยากมา แต่ทางเข้ามาตอนแรกเฮ้ยเราเฮ้ยเฮ้ยพอมาถึงแบบทางลูกรังไงไม่ใช่นี่วะเราจะไปนอนกลางป่าดงดิบไหมวะเดี๋ยวแต่เข้ามาแล้วไม่ผิดหวัง
ครับไม่ร้อนไม่ร้อนสะดวก
อืม อืม
มันใกล้ด้วย
เขามีไฟให้เราไหม
มี
อ๋อมีไฟ
มีจุดต่อ
อ๋อโอเคเลยห้องน้ำก็สะอาดมากเป็นห้องน้ำแห้งนะเขามีรองเท้ามีอะไรให้เปลี่ยนโอ้สะอาด
ใช่ใช่
นอนสบายไปเก็บของเดี๋ยวนะ <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปโอ้โหเห็นไหมคะพักผ่อนจริงๆที่นี่แนะนำเลยนะอืมตอบโจทย์อะตอบโจทย์ของคนที่เหนื่อยมาจากงานนะคะแล้วก็ต้องการพักผ่อนแบบว่าไม่ต้องมีเสียงอึกกระทึกคึกโครมเล่นน้ำวีดวายกระตู้วูเนาะป้าเนาะ
เฉพาะวัน เฉพาะวันนี้หรือเปล่าไม่มีคน
ไม่ไม่ไม่ถึงจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันอันไหนก็ได้แต่ว่ามันเป็นที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่เล่นน้ำไงคนก็จะไม่เจียวจ้าวเนาะไม่เจียวจ้าวแล้วก็ไม่มันคนละเวอร์ชันอะมาเรามาสัมภาษณ์เขาก่อนสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวินนะครับ ก็เป็นเจ้าของลาน Area กางเต็นท์ Area ยี่สิบห้า
อุ้ยน่ารัก
นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
คิดค่ากางเต็นท์ยังไงคะ
อยู่ที่ สองร้อย บาทต่อคนต่อคืนครับผม
มีไฟไหมคะ
มีปลั๊กไฟกระจายตามจุดต่างๆให้ แต่ลูกค้าเนี่ยควรจะนำสายพ่วงอ่าประมาณสัก
อ่า
สิบ เมตรมาด้วยอะครับ เผื่อที่จุดที่สนใจเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดที่อยู่ใกล้กับปลั๊กไฟก็เผื่อเราจะได้เลือกที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โห อ๋อเนี่ยเห็นไหมคะเจ้าของไร่เขาน่ารักหนุ่มหล่อด้วยนะใจดีนะแล้วก็ต้อนรับดีมากนะคะเพื่อนๆทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะที่ Area ยี่สิบห้าเนาะมีอะไรจะเอ่อฝากถึงชาวแคมป์ไหมคะว่ามาที่นี่มีกติกายังไง
ก็เอ่อกฎหลักหลังต่างๆก็มีอยู่ครับ
ค่ะ
สามารถติดตามได้ในเพจ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคงจะเป็นเรื่องเสียงครับ
อ่า
หลังสี่ทุ่มเนี่ยขอให้งดใช้ลำโพงเครื่องเสียงบลูทูธแล้วก็เอ่อคุยกันเบาๆอะไรเงี้ยเป็นกฎหลัก
ค่ะ เบาๆสบายๆค่ะ
universal ของของของ camper อยู่แล้วครับ
การแคมปิ้งเพจชื่อ
Area ยี่สิบห้า ครับผมสามารถ
โอเค
Area Campsite เขาใหญ่ สามารถที่จะเข้าไปดู
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสนใจยังไงสามารถที่จะ อ่า inbox มาถามผมได้ตามนั้นเลยครับผม
แต่แต่ไม่รับจองใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้รับจองครับผม
ก็คือ walk in อย่างเดียว
ใช่ครับผม ใช่ครับ คือโซนด้านหน้านู้นเลยครับ ที่ติดกับลานหญ้าครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนั้นเนี่ยคือผมใช่ครับผมจะออกแบบมาให้
ลานโล่งๆตรงนั้นใช่ไหมคะ ตรงนู้น สำหรับรถ
รถ Camper Van หรือว่าเป็น
ค่ะ
Car เต็นท์เนี่ยจอด จอดขนานเลยครับ แล้วก็กาง Awning หรือกาง tarp
อืมกางมัน ออกมาได้
ใช่ครับ อยู่บนลานหญ้า
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะโอเค
ตรงนั้นก็จะ
อ๋อลานที่โล่งๆตรงนู้นน่ะเนาะ
ใช่ครับ เพราะมันถูกปรับที่ให้เรียบ
ค่ะ ใช่อะฮะ
มันจะได้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เอียงด้วยครับผม
อา โอเคได้
อืม
ๆ แล้ว แล้วอย่างงี้มันมีกรณีแบบว่า อ่า อย่างเขากางเต็นท์อย่างงี้ สมมุติว่ากาง กาง tarp ออกไปต่างหากเนี่ย เราคิดเพิ่มไหมคะ?
อ๋อ ไม่ครับ ไม่
จริงเหรอ
เราไม่ได้คิดเพิ่ม <chuckles>
ทำไมน่ารักแท้
ก็
ปกติเขาคิดกันอยู่นะ <chuckles> จริง
<chuckles> คืออย่างงี้ครับ ต้อง ต
ก็เหมือนใช้พื้นที่เยอะอะ
ตด้วยด้วยความ ด้วยความที่ผม พอผมมาเริ่มทำลานกางเต็นท์เนี่ย
ค่ะ
ผมรู้แล้วแหละว่าชีวิตของ Camper ไม่ได้อยู่ในเต็นท์ แต่อยู่ใน tarp
ใช่
เพราะ
จริง
ใช่
ฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าต้องเลือกระหว่างเต็นท์กับ tarp เนี่ย ผมคิดว่าชาวเต็นท์น่า ชาว Camper น่าจะเลือก tarp มากกว่า แล้ว
ถูก
ผมก็อยากจะให้อยู่ที่ลานผมแบบสบาย อยู่ อยู่แล้วสนุกหรือมีความสุข
อยู่เหมือนบ้านตัวเองอะนะอือฮึ
ใช่ เพราะฉะนั้นไม่มีใครไปอยู่ในเต็นท์แน่นอน เพราะฉะนั้น tarp มองว่าสำคัญกว่าเต็นท์ในตัวผมนะครับ
อืม
อือฮึ
แล้วเต็นท์นี่คือ
โอ้ ไอเดียดีอะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไว้นอนหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะจะสังเกตได้ว่าทุกคนเนี่ยจะใช้
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่กันใน tarp นั่งทำกับข้าวกิจกรรม
ส่วนมากอยู่ใน tarp
อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะดูเป็นการเอาเปรียบ
อืม
<chuckles> เราจะต้องมานั่งคิดตังค์เพิ่ม <chuckles>
เออ นี่ นี่น่ารัก น่ารัก นี่ต้องขอบคุณมาก ๆคือเขาก็เนาะ
ครับ
ก็คิดแบบว่าคิดเผื่อให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แต่ว่าก็จริง ๆ อย่างที่ว่าทุกคนก็ส่วนมากก็อยู่ใน tarp
ใช่ครับใช่
ใช้ชีวิตส่วนมากก็คือเรานอนกันจริง ๆ ไม่เกิน หก ชั่วโมง
นั่นน่ะสิครับ
จะไม่ ไม่ถึงด้วย
ไม่มีใครอยู่ในเต็นท์แน่นอน
ไม่ถึงอะอืม ตอนเช้าก็รีบออกมา
ก็ใช่ครับ ก็สมมุติว่าถ้ายกเว้นกรณีที่แบบว่าคนเยอะ ผมก็อาจจะขอกาง tarp ที่ชิดกับเต็นท์หน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาผมไม่ค่อย
อืม ๆ
mind ในการที่แบบว่า
เพราะพื้นที่มันเยอะอืม
ใช่ กางเต็นท์ตรงนี้แล้วอาจจะเขยิบไปสักล็อกหนึ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างคนที่เอาแอร์แอร์เคลื่อนที่มางี้เก็บเพิ่มไหม
มี อ๋อ มีครับ มี มันจะมีค่าไฟครับผมก็คือ
อ่า
สองร้อย
อืม
บาทต่อคน
อ๋อ
แบบ สองร้อย บาทต่อคืน
ต่อคืน
ใช่ครับ ใช่ เป็นค่าแอร์ครับ แต่ไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู นะครับ
ครับครับ
เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องไฟกระชากได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม ค่ะ ๆ โอ้โฮแนะนำ
แล้วก็ทางร้านก็จะมีพัดลมให้เช่า อะไรอย่างเงี้ย กรณีที่แบบว่าขนของกันมาเยอะแล้วพัดลมตัวมันใหญ่ ของผมก็เอาของผมได้ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
พวกสายไฟมีให้เช่า
อ๋อ
มีสายพ่วงครับผมประมาณ
ครับ
สิบ เมตร อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็เริ่มซื้อสะสมเก็บแล้ว <chuckles> แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ
<chuckles>
อาจจะมีแบบจำนวนจำกัด
ครับครับ
ก็คือต้องแจ้งผมล่วงหน้านิดหนึ่ง ผมจะได้ทำตามสต็อกเก็บไปให้ อะไรอย่างเงี้ย
มีพัดลมมีอะไรให้เช่าไหมคะ?
มีครับ มีเป็นพัดลมครับ
มี
อ๋อ มีเป็นพัดลมแต่ว่า
ใช่ครับ
แต่ส่วนมากเนาะ เราเห็นมาหลาย ๆ ที่ คือมีพัดลมให้เช่า ส่วนมากพอระยะหลัง ๆ ก็จะมีปัญหานิดหนึ่ง
พัดลมหายหมด
พัดลมหาย บ้างพัง
อ๋อ ของผม
เออ
ของผมต้องมีค่ามัดจำครับ ผมคิดที่ค่ามัดจำอยู่ที่ ห้าร้อย บาทอะครับผม
อ๋อ ก็โอเคเนาะ เหมือนเราไปที่นู่นเนาะ
ก็
พัดลมหายหมดเกลี้ยง <chuckles>
มีครับ มี เพราะว่าหน้าร้อนแล้ว
อืม
บางทีมันอาจต้องใช้หรือ
อืมต้องมีบางคนเขาไม่มีเนาะ
ไว้เป่าพวกแมงหวี่แมงวัน อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
โอเคข้อมูล
แล้วที่นี้อากาศดี
ใช่ครับ
ครบ
ขอบขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะแนะนำเลยนะคะ
ครับผม ยินดีมากเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคนแนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆเราจะบอกว่าที่นี่โอ้โหไม่ผิดหวังสำหรับการมาพักผ่อนจริงๆนะคะ บรรยากาศดีคุ้มมากเลยนะคะสองร้อยบาทกับวิวหลักล้านแบบนี้นะคะ แบบมีจุดถ่ายรูปมีจุดเช็คอินให้เยอะมากนะคะ วันนี้ทริปเราเขาเรียกว่าทริปพักเบรกคั่นเวลานะเราไม่ได้มากางเต็นท์นะคะ แต่ว่าโคตรคุ้มค่ะมาเจอแบบว่าเจ้าของไร่น่ารักให้ข้อมูลดีมากแล้วดูแลดีมาก แล้วก็ห้องน้ำสะอาดนะคะ อาหารก็ทำกินปกตินะคะ ทุกอย่างก็ตามกติกาของชาวแคมป์เราคือหลังสี่ทุ่มก็เบาเสียงลงนะคะ คุณนั่งคุยทั้งคืนได้ แต่ว่าเบานิดนึงนะคะ เราจะไม่เสียงป้งเป้งป้งเป้งนะเออโอเคนะคะ แล้วก็เบาๆสบายๆอากาศดีๆมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของไร่รูปหล่อของเรานะคะ ทุกคนโอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยกับช่องเที่ยวทั้งปีเที่ยวทั่วไทยของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันน่าจะอาทิตย์หน้าไม่น่าพลาดนะ <laughs> น่าจะอาทิตย์หน้าแล้วก็เดี๋ยวนัดเพื่อนๆก่อนนะคะ โอเคงั้นว่าวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็อ่าคงจะต้องลากันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายทางเข้าให้ดูนะคะว่าตอนเข้ามาเราไม่ได้ถ่าย แต่ว่าทางออกกับทางเข้าเหมือนกันแหละลูกหลังนิดหน่อยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณวินคุณเอ๋โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะป๋าโอเคไหม <laughs> โอเคค่ะเนี่ยแหละค่ะ จะบอกว่า
เข้าไปดูห้องน้ำมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ที่นี่
ดูแล้วครับ
บรรยากาศโอ้โห ใครไม่มาถือว่าพลาดนะคะ ใครไม่มาถือว่าพลาดนะ Area ยี่สิบห้านะ
จริงๆต้อง
สุดยอด
ต้องมาลองทำสักวันหนึ่งครับในช่วงเอ่อวันนี้ก็ได้แต่วัน
อ่าให้ดูบรรยากาศโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน
แต่ว่า
อยากให้ทุกคนมานะคะ แนะนำเลย ส่วนหนึ่งของเขาใหญ่นะคะ Area ยี่สิบห้า พื้นที่กำลังปรับปรุงและตกแต่งสวยงามมาก เมื่อเสร็จแล้วจะสวยงามกว่านี้อีกนะคะ
ถามว่า มีร้านว่างไหมคือเต็มตลอดอ่ะ
อืม วันนี้เรากลับกันก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเก็บของกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ Area ยี่สิบห้า ใครไม่มาถือว่าพลาดนะคะ งานนี้นะ ใครไม่มาถือว่าพลาดมากเลยจริงๆสำหรับคนที่ชอบพักผ่อนนะคะ ไปแล้วป๋าเรา ไปเลย กลับบ้านก่อนไปเก็บของ ไปเก็บของไปเก็บของไปเก็บของรอด้วย รอด้วยไปเก็บของรอด้วย เอ้าไม่รอเลยนอนนี่นะเว้ย รอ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  <laughs> Area ยี่สิบห้ายินดีต้อนรับค่ะทริปนี้